สวัสดีค่ะดิฉันนางจันหอมบทโยธี
ท่านผ่านการถวายมหาสังฆทาน
เป็นตัวแทนมาจากอำเภอพิบูลรักษ์ค่ะ
ผ่านพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์
ดิฉันได้ประโยชน์ในการ
แม้ว่าท่านจะยินดีในความเป็นหญิง
ที่เราไม่เคยรู้จักเราก็ได้รู้จักค่ะ
แต่ก็ได้เป็นพระธิดาของพระราชา
ที่ไม่เคยมาก็ได้มา และเป็นบุญวาสนาอย่างยิ่งมากที่สุดเลยค่ะที่ได้มา
เป็นอัครมเหสี ได้เป็นลูกสาวของมหาเศรษฐี
ในจุดตรงนี้ค่ะ มีความตั้งใจ
ไม่ได้เป็นบริวารของใคร
เป็นอย่างมากค่ะ
ในภพชาตินี้
ที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็ได้เห็น
หลังจากที่ท่านละโลก
เพิ่งจะรู้ว่า
ได้เป็นอัครมเหสี
ความ เป็นประเพณีเป็น
ของท้าวสุนิมิตเทวราช
บุญใหญ่ของหลวงพ่อเป็นบุญอย่างล้นหลามของลูกหลาน
จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
พวกเราชาวพุทธชาวไทยค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ
แม้เวียนว่ายตายเกิดก็จะพบทุกชาติ
ในวาระครบรอบวาระแปดสิบปีของหลวงพ่อ
พวกเรา ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยการให้ทาน
ลูกขอให้
มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ท่านมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์
แต่ก็ให้สังเกตดูตัวเองว่า
มีอายุมั่นขวัญยืน เป็นพ่อของพวกเราชาวพุทธศาสนา
ที่ผ่านมานั้น เราได้ให้ทานกับหลักการ
ของเราชาวไทยทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ที่สัตบุรุษทั้งหลาย